สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Student Service ปี สองพันสิบ
เบื่อไหม เวลาดู YouTube ฟัง The Ghost หรือฟังสปอยหนังแล้วโฆษณามาขัดจังหวะ ผมขอแนะนำนี่เลย แคท โฟร์ เค YouTube Premium ในราคา สิบสอง บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถมแอปดูหนังซีรีส์ วี ไอ ยู Premium ไปอีก หนึ่ง เดือน ยังไม่พอเราแถม YouTube Music อีกตลอดการใช้งาน ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดหน้าจอขณะเล่นได้ด้วย ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ต่ออายุได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดการใช้งาน สำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้ ทุกสิ้นเดือนลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้โพสต์นี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย
เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่ลอร่า สาวนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งลอร่าเป็นนักศึกษาที่ตั้งใจเรียน และมีความใฝ่ฝันอยากจะมีอนาคตที่ดี โดยการทำงานหนักเพื่อส่งตัวเองเรียนในระดับมหาลัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ลอร่าก็เป็นลมล้มลงในห้องเรียนรวม ซึ่งทำให้นักเรียนคนอื่นตกใจเป็นอย่างมาก สาเหตุก็เพราะว่าเธอนั้นหิวจนเป็นลม ลอร่าก็เข้าไปคุยกับอาจารย์ เรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่พอของเธอ ทำให้เธอไม่สามารถซื้อแม้กระทั่งข้าวที่โรงอาหารได้ และยังประสบกับปัญหาค่าใช้จ่ายที่รุมเร้า ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าหอพัก ค่าเทอม จนทำให้สถานะการเงินของเธอนั้นติดลบ ลอร่ามีแฟนอยู่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันที่ชื่อว่ามานู มานูเป็นคนขี้เกียจมาก โดยทั้งมานูและลอร่าต้องหารค่าห้องพักที่อาศัยอยู่ด้วยกันคนละครึ่ง และมานูเห็นว่าสถานการณ์ทางการเงินของลอร่าไม่ค่อยจะดี มานูจึงแนะนำให้ลอร่าให้ไปหางานพิเศษทำเพื่อเพิ่มรายได้เพื่อเอาไว้จ่ายหนี้ แต่เหตุการณ์ก็แย่ลงไปกว่าเดิม เมื่อคืนนั้นหอพักของเธอก็โดนตัดไฟ และสถานการณ์ในตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตสุดๆ ในคืนนั้นเอง ลอร่าจึงมาเปิดเว็บไซต์หางาน และเลื่อนหางานที่เธอสามารถทำได้เรื่อยๆ จนเธอก็มาสะดุดเข้ากับหมวดหมู่งาน สิบแปด บวก และด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงลองกดเข้าไปดู และพบว่าค่าตอบแทนนั้นสูงมาก สูงจนล่อตาล่อใจให้ลอร่าตัดสินใจส่งข้อความไปถามรายละเอียดชายที่เป็นคนโพสต์หางานในอินเทอร์เน็ต โดยชายคนดังกล่าวเสนอเงินให้สูงถึงชั่วโมงละ หนึ่งร้อย ยูโร แลกกับการที่ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยจะไม่มีอะไรเกินเลย และเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ชายคนนั้นส่งรูปมาให้เธอดู ซึ่งเขาดูเป็นคนธรรมดาไม่มีพิษไม่มีภัย และได้บอกกับลอร่าว่า ถ้าเธอรู้สึกไม่โอเคตอนไหน ก็สามารถกลับไปได้เลย ลอร่าจึงตกลงที่จะให้บริการกับชายคนนี้ วันต่อมาลอร่าก็ได้อาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย และเดินทางไปยังโรงแรมที่นัดกับชายที่เสนองานให้เธอ และเธอก็พบกับโจ ชายแก่วัยเกษียณ เธอเดินขึ้นโรงแรมที่เขาเช่าด้วยความประหม่าเพราะว่าเธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน และลอร่าก็ได้มาอยู่ในห้องกับโจแบบสองต่อสอง ซึ่งโจไม่ได้บอกให้เธอทำอะไรผ่านคำพูด แต่โจได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับเธอ ซึ่งระบุข้อความได้บรรยายสิ่งที่เขานั้นต้องการจากเธอโดยโจนั้นมีรสนิยมให้หญิงสาวแสดงบทบาทสมมุติ แล้วโจก็จะมีอารมณ์ไปกับสิ่งที่เขาได้เห็น โจสั่งให้ลอร่าถอดเสื้อผ้า แล้วเข้าไปอาบน้ำล้างตัว และให้เดินออกมายืนลูบไล้ร่างกายของตัวเองให้เขาดู ลอร่าก็ทำตามคำสั่ง โจดูไปก็เกิดอารมณ์ จนเขาต้องลงไปช่วยตัวเอง โจพยายามลูบไล้ไปทั่วร่างกายของลอร่า แต่เมื่อเขาเริ่มใช้มือของเขาไปเรื่อยๆ ลอร่าก็เกิดอาการกลัว แต่โจก็ไม่ได้หวั่น และนั่นทำให้เขายิ่งชื่นชอบความไร้เดียงสาของเด็กสาวคนนี้ ก่อนที่โจจะบอกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน เขามีความสุขมาก แล้วโจก็รู้ว่าลอร่าประสบปัญหาเรื่องการเงิน ก่อนที่จะจ่ายค่าบริการให้กับลอร่า ลอร่าเดินออกมาจากโรงแรมพร้อมกับเงิน สองร้อยห้าสิบ ยูโร ลอร่าก็ยิ้มอย่างดีใจที่เธอได้เจอกับงานง่ายๆ รายได้ดี และสามารถทำให้เธอเอาไปจ่ายหนี้ได้ ลอร่าให้รางวัลตัวเองโดยการไปเลี้ยงเบียร์เพื่อนๆ จากนั้นก็ไปทำงานพิเศษของเธออีกงาน ซึ่งเป็นงาน คอลเซ็นเตอร์ แต่เธอก็ทำไปงั้นๆ เพราะตอนนี้เธอเริ่มติดใจกับการรับงาน สิบแปด บวกซะแล้ว ลอร่าเข้าเว็บไซต์หางานและหางาน สิบแปด บวกอีกครั้ง และเธอได้จัดการนัดลูกค้ารายต่อไป ในคืนนั้นเอง ลอร่าก็กลับมาที่ห้อง และเห็นว่ามานู แฟนหนุ่มของเธอนั้นดูเหมือนจะไม่เอาใจใส่เธอสักเท่าไหร่ และคืนต่อมาเธอก็นัดพบกับลูกค้าอีกรายของเธอที่ร้านอาหาร โดยลูกค้าของเธอรายนี้เป็นชายหนุ่มวัยกลางคนที่แต่งงานแล้ว แต่ก็เจอปัญหาที่แฟนของเขานั้นไม่ยอมให้มีอะไรด้วย ทำให้เขาต้องออกมาปลดปล่อยความกำหนัดข้างนอกบ้าน ทั้งคู่คุยกันสักพัก จากนั้นก็พากันขับรถออกมาจอดในที่เปลี่ยว งานของลอร่าวันนี้ก็คือช่วยให้ชายคนนี้ปลดปล่อยที่ความกำหนัดถูกเก็บกักไว้มานาน เริ่มแรกเธอแค่เปลือยกายให้เขาลูบไล้ก่อนที่จะไปออเล่าให้กับเขา แต่ด้วยความกระหายของชายหนุ่มทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เลยเถิดจนเธอควบคุมไว้ไม่อยู่ ชายหนุ่มคนนั้นได้จับลอร่าขืนใจ และด้วยแรงของลอร่าก็ไม่สามารถขัดขืนได้ ลูกค้าของเธอได้กระทำกับเธอบนเบาะรถอย่างรุนแรง และในคืนนั้นลอร่ากลับมาถึงห้องด้วยจิตใจที่บอบช้ำและต้องการความปลอบประโลมจากแฟนหนุ่ม แต่ดูเหมือนว่ามานูแฟนของเธอจะไม่ถามสักคำว่าเธอเป็นอะไร จนลอร่านั้นหมดความอดทนและคิดว่าเธออยู่กับคนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอจึงบอกเลิกกับเขาและเก็บข้าวของย้ายออกมาอาศัยนอนอยู่ที่โซฟาบ้านเพื่อนของเธอชั่วคราว นอกจากที่ลอร่าที่เป็นคนขยันทำงานแล้ว เธอยังเป็นคนตั้งใจเรียนเพื่อหวังว่าจะได้เกรดดีๆ เพื่อสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ และในวันนี้เธอมานั่งอ่านหนังสืออยู่ในบาร์ของคนรู้จัก แต่ระหว่างที่เธออ่านหนังสือนั้นก็มีเหล่าชายหนุ่มแวะเข้ามาคุยและมาจีบเธออย่างไม่ขาดสาย จนเธอเริ่มรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศ แต่ก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเธอ ชายหนุ่มที่ชื่อเบนจามินเข้ามาช่วยเธอไว้จากพวกหนุ่มๆคนอื่น และเมื่อลอร่าและเบนจามินคุยกันไปมา ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะยิ่งคุยกันถูกคอ เบนจามินจึงขอเดินไปส่งเธอที่บ้าน และเขาพยายามขอเบอร์ลอร่า แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่มีมือถือ ให้เอาเบอร์ของเบนจามินมา เดี๋ยวถ้าฉันว่างแล้วจะโทรไปหาเอง ในวันถัดมาลอร่าก็มารับงาน สิบแปด บวกอีกครั้ง ในคราวนี้เธอรับงานถ่ายแบบเซ็กซี่ หลังจากถ่ายเสร็จตากล้องก็เสนองานให้กับเธอ เขาบอกว่ามีคนรู้จักที่กำลังต้องการสาวสวยแบบเธอให้ไปบริการ โดยเขาต้องการให้เธอร่วมเป็นคนที่สามในการมีเซ็กส์แบบสามคน ลอร่าก็ถามว่าแล้วคนที่สองคือใคร ตากล้องก็บอกว่าเป็นนักศึกษาที่ต้องการหาเงินง่ายๆแบบเธอนี่แหละ ลอร่าก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนขายบริการแบบนั้น แต่ตากล้องก็บอกว่าลูกค้ารายนี้ใจป้ำและจ่ายหนักถึงชั่วโมง สองร้อย ยูโรเลยนะ แล้วก็ถามลอร่าว่าเธอไม่อยากใส่แบรนด์เนมแบบสาวคนอื่นใช้กันบ้างหรอ ถึงแม้ลอร่าจะปฏิเสธตากล้องคนนั้น แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้คืนนั้นเธอเข้าไปหาข้อมูลและวิดีโอคอลไปหานักศึกษาสาวคนหนึ่งที่ทำอาชีพขายบริการส่งตัวเองเรียน สาวคนนั้นก็ถามเธอว่าเธอผ่านลูกค้ามากี่คนแล้ว ลอร่าก็บอกว่าแค่สองคน ส่วนตัวเธอนั้นผ่านลูกค้ามามากกว่า ยี่สิบห้า คน และแฟนสาวเลสเบี้ยนของเธอนั้นก็ขายตัวเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษา แต่งานง่ายๆแบบนี้ก็ทำให้พวกเธอมีเงินซื้อของที่อยากได้ และสาวคนนั้นโชว์กระเป๋าแบรนด์เนมให้ลอร่าดู และถามเธอว่าไม่อยากมีบ้างหรอ จากนั้นลอร่าก็จะคอยมองสาวคนอื่นที่เดินในมหาลัย และมองเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมที่สาวเหล่านั้นใช้ และหวังว่าวันหนึ่งเธอจะได้มันมาครอบครองสักวัน วันต่อมาเธอก็มารับงานเป็นเมดสาว คอยดูแลลูกค้ารายหนึ่ง และลูกค้าพยายามเสนอผูกปิ่นโตเธอ โดยเขาเสนอที่จะรับเลี้ยงเธอ โดยแลกกับการมีอะไรกันเดือนละ สามสี่ ครั้ง แต่ดูเหมือนลอร่าก็ยังคงยึดมั่นในศักดิ์ศรีว่าเธอไม่ใช่คนค้าบริการ เลยตอบปฏิเสธไป ต่อมาคะแนนสอบเทอมแรกของลอร่าก็ประกาศผล และลอร่าดีใจมากที่เธอทำเกรดได้สูงตามเป้าหมาย วันต่อมาเธอก็เข้ามาทำงานคอลเซ็นเตอร์ และลอร่าก็ได้เห็นโบชัวขายโน้ตบุ๊ก ซึ่งเธอก็อยากได้อยู่พอดี และเธอก็กลับไปดูเงินเก็บของเธอ แต่ดูเหมือนว่าจำนวนเงินทั้งหมดนั้น มันจะมีพอแค่ค่าใช้จ่ายประจำวัน และในคืนนั้นเธอจึงตัดสินใจติดต่อกลับไปหาโจอีกครั้ง เพื่อเสนอบริการแลกกับเงินและโน้ตบุ๊ก หลังจากกลับมาถึงบ้าน ลอร่าก็ไปหาเบนจามิน และดูเหมือนตอนนี้ทั้งคู่จะเริ่มคบหากัน วันต่อมา ลอร่าก็ไปที่โรงแรมเพื่อพบกับโจ ซึ่งในวันนี้โจต้องการที่จะเล่นบทบาทแบบทรมาน โดยจะให้ลอร่านอนคว่ำหน้าและเปลือยกายลงบนเตียง ตอนแรกลอร่าไม่กล้า แต่พอเห็นกล่องโน้ตบุ๊กที่โจซื้อมารอเธอ ลอร่าจึงยอมทำตามโจ ซึ่งให้โจมัดมือมัดเท้าและปิดปากของเธอไว้ และให้เธอนอนเปลือยกายและคว่ำหน้าบนเตียง และตอนนั้นเองโจก็หยิบดิวโดอันใหญ่สีแดงสดออกมา และพยายามจะยัดเข้าไปในตัวเธอ แต่ลอร่าก็ไม่ยอม และเธอสามารถดิ้นหนีออกมาได้ โจถามเธอว่าเป็นอะไรไป ฉันจ้างเธอมาสองชั่วโมง แต่นี่เพิ่งผ่านไปชั่วโมงเดียวเอง ลอร่าที่ไม่อยากทำงานแบบนี้ เธอก็แก้ตัวไปว่าวันนี้เป็นวันเกิดเธอ และเธอจำเป็นต้องไปเจอเพื่อนที่คาเฟ่ ส่วนโจก็ได้บอกกับเธอว่าอย่าไปจริงจังสิ นี่มันก็แค่การแสดงบทบาทสมมุติเท่านั้น ก่อนที่เธอจะรีบแต่งตัวและรีบหยิบโน้ตบุ๊กออกไปจากห้อง แล้วโจก็ได้หยิบซองเงินตามเอาไปให้เธอ แล้วเขาก็บอกว่าเขานั้นชอบมากเลยที่เธอเป็นแบบนี้ ลอร่าเมื่อได้เงินจากโจแล้ว เธอก็เอาไปนำไปจ่ายค่าเช่าหอพัก และเธอเศร้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก เสมือนว่าเธอถูกกระทำชำเรา ลอร่าไม่รู้จะระบายกับใคร เธอจึงโทรหาเบนจามินให้มาหาที่บ้าน และเบนจามินก็ได้ซื้อดอกไม้มาให้เธอ และขณะที่ทั้งสองกำลังจะมีอะไรกัน ลอร่าก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เบนจามินฟัง และลอร่าก็ได้ถามเบนจามินว่าคุณรับฉันได้หรือเปล่า เบนจามินก็รู้สึกเศร้า และก็สงสารเธออย่างมาก แล้วก็บอกว่าเขารับได้ และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ จากนั้นลอร่าก็ยึดอาชีพเสริมเป็นสาวขายบริการมาเรื่อยๆ ซึ่งลูกค้าแต่ละคนก็มีความพิสดารต่างกันไป บางคนก็ให้เธอเปลื้องผ้าและนอนลูบก้นเธอเฉยๆ บางคนก็กอดเธอเหมือนเธอเป็นแม่ จนมีวันหนึ่งเธอถูกชายคนหนึ่งโกงเงินค่าตัวไปจากที่ตกลงกันว่า สองร้อย ยูโร แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ หมอนั่นก็จ่ายค่าตัวเธอแค่ ยี่สิบ ยูโรแทน แล้วก็บอกว่าแค่หักศูนย์ไปแค่ตัวเดียวเอง แล้วมันก็ออกจากห้องไป เธอเดินออกจากโรงแรม แล้วพบว่าเบนจามินมารอรับเธออยู่ ลอร่าจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง เขาจึงบอกเธอไปว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้รับเงินก่อนที่จะเริ่มงานหลังจากทำอาชีพขายบริการไปเรื่อยๆ จนมีเงินและสามารถตั้งหลักได้ ลอร่าก็เริ่มจะซื้อของแบรนด์เนม และเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนเบนจามินจากที่เคยบอกว่าเขารับได้ที่เธอทำอาชีพแบบนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความอดทนของเขาก็ต่ำลง และเริ่มมีอาการหึงหวง และเบนจามินเริ่มเข้ามาก้าวก่ายอาชีพของเธอ จนถึงสะกดรอยตามเธอไปถึงโรงแรม จนลอร่าทนไม่ไหว และเห็นว่าที่เบนจามินทำอยู่นี้มันมากเกินไป และทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน แต่สุดท้ายก็ต้องเป็นฝ่ายลอร่าที่เข้าไปง้อเขา ลอร่าพยายามบอกรัก เพราะว่ามีเพียงแต่เบนจามินเท่านั้นที่รับเธอได้ แต่สุดท้ายเบนจามินก็ได้ทิ้งเธอไป ลอร่าเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าเบนจามินเป็นคนเดียวที่รับได้ว่าเธอเป็นคนขายตัว โดยที่ลอร่าพยายามกลับไปแก้ไขอดีตของเธอ และเธอกลับไปหาตากล้องที่เธอเคยถ่ายภาพเซ็กซี่ด้วย และขอให้เขาลบรูปเธอทิ้ง แต่เขาก็บอกว่าได้ขายรูปเธอไปแล้ว ลอร่ารู้สึกผิดหวัง และกลับมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกครั้ง เธอไม่รู้จะระบายกับใคร จึงตัดสินใจโทรกลับไปหาโจ เธอบอกโจว่าเธอรู้สึกผิดต่อตัวเอง และต้องการจะเลิกอาชีพนี้ และเธอจะเก็บข้าวของก่อนที่จะย้ายไปอยู่ปารีสโจได้ยินดังนั้นจึงเสนองานครั้งสุดท้ายกับเธอ โดยเสนอเงินสูงถึง หนึ่งพัน ยูโร พอถึงเวลาโจก็พาเธอมาที่บาร์ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยชายฉกรรจ์ที่ชื่นชอบรสนิยมซาดิส แต่เธอก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วหาจังหวะนี้ออกมาก่อน และหลังจากเสร็จงาน ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกผิดต่อตัวเอง เธอก็คิดแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะยอมทำอะไรแบบนี้แล้ว โจบอกให้ลอร่าไปอาบน้ำแต่งตัว และเขาจะวางเงินเอาไว้บนเตียง เมื่อลอร่าอาบน้ำเสร็จ เธอก็ออกมาเปิดซองดู และปรากฏว่าในนั้นมีแค่หนึ่งร้อยเหรียญ จากที่สัญญากันไว้ หนึ่งพัน เหรียญ โดยโจเขียนจดหมายบอกกับเธอว่าถ้าอยากได้เงินก้อนที่เหลือก็ให้มาเจอเขาอีกครั้งก่อนที่เธอจะย้ายเมืองไป ในวันต่อมาลอร่าเข้ามาคุยกับเพื่อนของเธอที่มหาลัยและบอกเพื่อนของเธอให้ทำการบ้านและเช็คชื่อให้กับเธอหน่อย โดยลอร่าตัดสินใจเก็บกระเป๋าแล้วไปที่โรงแรม แต่ดูเหมือนวันนี้โจจะไม่มาตามนัด และเธอโทรกลับไปหา แต่ก็ไม่มีใครรับสาย แล้วลอร่าก็ต้องแอบขึ้นรถไฟไปปารีส แล้วเธอก็มาแอบอยู่ในห้องน้ำ เพราะว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่าตั๋ว พอมาถึงปารีส ลอร่าก็ได้มาขออาศัยอยู่กับนักศึกษาขายตัวที่เธอเคยติดต่อกัน โดยวันต่อมาเธอคาดหวังว่าจะเริ่มชีวิตใหม่ไม่ต้องขมขื่นอีกต่อไป เธอก็ตระเวนออกไปยื่นเรซูเม่สมัครงานไปทั่วเมืองและงานพาร์ทไทม์แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนเต็มไปหมดแล้ว เมื่อเธอส่งใบสมัครไปทั่ว เธอก็ขอไปพักเหนื่อยในสวนสาธารณะทันใดนั้นโจก็ได้ส่งข้อความมาหาเธอ โจบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาล และตอนนี้เขาออกมาแล้ว และต้องการนัดพบเธออีกครั้ง โดยครั้งนี้โจเสนอเงินให้เธอสูงถึง สี่พัน เหรียญ แต่ลอร่าก็ยังไม่ตอบข้อความ สุดท้ายโจก็โทรมาหาเธอ แล้วตือให้เธอกลับไปทำงาน และด้วยความอัดอั้นเธอตะโกนใส่โจว่าไปตายซะ ซึ่งในขณะนั้นมีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี โดยเขาเห็นเธอว่ากำลังลำบาก และต้องการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือลอร่าในการมาทำงานที่ร้านของเขา ซึ่งเป็นร้านอาหารที่มีไวน์เสิร์ฟ คนในร้านอาหารต่างก็ยินดีต้อนรับเธอ และพยายามสอนความรู้เกี่ยวกับการทำงานให้กับเธอ พร้อมกับช่วยกันติวหนังสือไปด้วย ซึ่งเป็นสังคมดีๆ ที่ลอร่าไม่เคยได้เจอ สุดท้ายเมื่อถึงเวลาลอร่าก็กลับไปสอบ final และผลปรากฏว่าเธอก็สอบผ่าน และได้เกรดสูงตามที่เธอตั้งใจ และลอร่าตัดสินใจฝากข้อความไว้กับโจ โดยเธอบอกว่าฉันแค่อยากจะมาบอกว่าฉันสอบผ่านแล้ว และได้เกรดเฉลี่ย เอ เกือบทุกวิชา จากนั้นลอร่าก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองปารีส โดยในฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าเธอปกปิดตัวเองด้วยแว่นตาดำ และกำลังให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาการศึกษาของวัยรุ่นชาวฝรั่งเศส ที่มีเด็กสาวจำนวนไม่น้อย เลือกที่จะทำอาชีพขายบริการแลกกับการนำเงินไปใช้ในการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเอง และเธอต้องการจะเรียกร้องให้มีการช่วยเหลือรวมถึงอุดหนุนทางการศึกษามากกว่านี้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้